สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท เอ็น ที Organize นะคะ วันนี้ค่ะเรามาทำการพ่นพีโฟมใต้หลังคานะคะ ที่ร้านเบียร์หิมะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมหน้างานพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ปัญหาของลูกค้าวันนี้ก็จะเป็นมีความร้อนใต้หลังคานะคะ สูงเนื่องจากหลังคาเป็นสังกะสีค่ะ และหลังคานะคะจะมีรอยรั่วอยู่บางจุดนะคะ ซึ่งพีโฟมของเรานะคะจะช่วยอุดรอยรั่วใต้หลังคาได้ดีค่ะ ลดอุณหภูมิใต้หลังคาได้ สามถึงแปด องศากันเลยทีเดียวค่ะ และยังช่วยลดการกระจายเสียงออกสู่ภายนอก นี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ก่อนที่เราจะทำการโปรเทคนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้ทำการพ่นพีโฟมและโปรเทคไปแล้วบางส่วนนะคะ จะเห็นได้ว่าเราโปรเทคไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในที่เราทำการพ่นพีโฟมไปแล้วนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านที่เราทำการพ่นพีโฟมไปแล้วบางส่วนนั่นเองค่ะ พีโฟมของเรานะคะจะมีความหนาอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ จะเป็นสีครีมนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทีมช่างได้ทำการพ่นพีโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจพ่นพีโฟม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบ้านพัก หรือว่าร้านคาราโอเกะต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ